สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีทุกๆ ท่านค่ะ ที่กำลังชมช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยของวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ค่ะ เป็นแนวทางของหมอตี๋ปากน้ำค่ะ ให้แนวทางมา เอามาฝากคุณผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ค่ะ ในขณะนี้เนาะค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายเด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิงมาชมนะคะ เข้ามาทักทายค่ะ เข้ามาดูแนวทางของหมอตี๋ปากน้ำทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ของหมอตี๋ปากน้ำนี่งวดแรกที่มาลงนะคะ คุณผู้ชม เข้าไปที่ 60 90 ค่ะ งวดแรกค่ะคุณผู้ชม แต่จินตนาไม่เอาลงเพราะว่ายังบ่เชื่อเพิ่นเนาะค่ะ กะเลยบ่ได้เอาลงค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเพิ่นให้มาก่อนคือชุดแรกก่อนเนาะค่ะ พอโค้งสุดท้ายมาเพิ่นจะเอาเลขฝันเพิ่นประกอบ ก็ได้มา 60 กับ 90 ค่ะนะคะ แต่จินตนาไม่ได้เอาลงค่ะคุณผู้ชม เพราะยังบ่เชื่อใจปานใดเนาะค่ะเนาะ เป็นเลขมีที่มาของเพิ่นนะคะ กะงวดต่อมาอีกกะมาให้หลุดไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ หลุดไปงวดที่แล้วก็ 14 เพิ่นให้มา 14 กับ 12 ค่ะคุณผู้ชม ก็หลุดไปค่ะ งวดนี้มาเอาใหม่ค่ะคุณผู้ชม ติดตามของอาจารย์หมอตี๋ไว้เด้อค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางของเพิ่นมีลาวพัฒนา ฮานอย แล้วก็รัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทยก็มีเทื่อเข้าเทื่อหลุดเนาะค่ะเนาะ มาแนวทางมีหลุดบ้างเข้าบ้างค่ะ เป็นธรรมดาเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ บ่มีผู้ใดที่แบบว่าจะยืนยาวไปตลอด ก็คือเข้าตลอด มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ไม่ใช่ปรมาจารย์เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ การแนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งค่ะ แนวทางเพิ่นคำนวณมานะคะ ถึงจะเก่งขนาดใดก็ไม่มีใครที่จะเข้าทุกงวดทุกงวดได้ตลอดนะคะคุณผู้ชมเนาะ บ่มีผู้ใดแม่นปานนั้นค่ะ ถ้าเพิ่นรู้ปานนั้นเพิ่นก็คงแบบว่า โห ดังปานฟ้าเมืองไทยแล้วค่ะคุณผู้ชมเนาะ กว้างไกลมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดก็เบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชม พิจารณาเอาค่ะ จินตนาก็นำมาให้เป็นสื่อกลาง เพื่อเอาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นให้มาผ่านจินตนาลงทางช่องจินตนา Channel จินตนาก็เอาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเป็นแนวทางซื่อๆ เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะคุณผู้ชม ดูให้เพลิดเพลินไปก่อนค่ะ รอเบิ่งโค้งสุดท้ายนำค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นจะมีมาฝากเฮาอีกบ่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าของอาจารย์หมอตี๋เพิ่นมักมีโค้งสุดท้ายค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นบ่ให้มาโค้งสุดท้ายคุณผู้ชม ให้มาเทื่อเดียวแล้วเลยค่ะ ให้มาตอนใกล้ๆ โค้งเนาะ แต่อันนี้ให้มาก่อนก็เลยสงสัยอยู่ค่ะ เบิ่งเป็นแนวทางไปก่อนค่ะคุณผู้ชม ซ่อมๆ ไปนำกันเนาะค่ะ สังเกตการณ์ไปก่อน เพราะว่า เฮาอย่าเพิ่งลงทุนเนาะค่ะ เพราะว่าการลงทุนคือความเสี่ยงค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ขอบคุณหมอตี๋หลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องนะคะ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนา ฮานอย แล้วก็รัฐบาลไทยค่ะ ฮานอยกำลังเดินดีค่ะเนาะ ของหมอตี๋ค่ะ เดินดีมากช่วงนี้ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม ติดตามช่องจินตนา Channel เอาไว้นะคะ จะได้เห็นแนวทางดีๆ ของทางช่องค่ะ จินตนาก็นำมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ไม่ว่าจะเข้าจะหลุดนะคะ คุณผู้ชม ก็บ่มีไผรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเนาะ แต่ว่าก็นำมาเสนอให้เป็นแนวทางนะคะ ไปเบิ่งแนวทางของอาจารย์หมอตี๋กันเลยค่ะ แนวทางวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ค่ะ หมอตี๋ปากน้ำค่ะ หมอตี๋ปากน้ำให้มาวันนี้ค่ะ เด่น 7 7 ตัวเดียวค่ะ คุณผู้ชม 7 ตัวเดียว แล้วก็จับคู่ให้ 3 ตัวก็คือ 473 ค่ะ แล้วก็ 3773 สงสัยจะเป็นบนอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าให้ 3 ตัวมาเนาะ แล้วก็ตัดเล่นนะคะคุณผู้ชม แต่ไม่เอา 4 ค่ะ พอตัดเล่นบ่เอา 4 เนาะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าตัดทั้งหมดก็จะเป็น 7447 ด้วย แล้วแต่คุณผู้ชมเด้อค่ะ เพิ่นให้มาเราก็ตัดเอาเองค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพิ่นให้มาแบบนี้เผื่อดวงเรามีนะคะคุณผู้ชมค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชม จินตนากะเอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันแล้วเนาะค่ะเนาะ งวดของงวดนี้รอดูโค้งสุดท้ายด้วยค่ะ มั่นใจเกินล้านว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม ถ้าเบิ่งมื้อสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม ว่าเพิ่นใกล้วันสุดท้ายค่ะ จินตนาจะถามท่าน ถามอาจารย์หมอตี๋อีกทีหนึ่งค่ะว่ามีโค้งสุดท้ายไหม มีมาอีกไหมนะคะคุณผู้ชม แนวทางของเพิ่นค่อนข้างเฉียดๆ ดูค่ะคุณผู้ชม ถ้าไม่เข้าตรงๆ ก็คือเฉียดๆ เนาะ มีบนมีล่างด้วยค่ะ เอาอันนี้มีแต่บนเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ไปดูของงวดที่แล้วค่ะ เพิ่นให้มา 14 เนาะค่ะ โอ้ย คันแม่นเป็นตัวเด่นตัวรูดนะคะ นะ 1 กับ 4 บนล่างเนี่ย เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ รูดได้สบายเลยค่ะเนาะ ค่ะ แนวทางของอาจารย์หมอตี๋ให้คุณผู้ชมดูเสร็จแล้วค่ะ คุณผู้ชมมีเท่านี้นะคะ ตัวเลขน้อยๆ ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมหมานๆ ปังๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางของอาจารย์หมอตี๋ในมื้อนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์หมอตี๋นะคะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ให้คุณผู้ชมได้ดูแนวทางกันของวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ค่ะ แล้วก็ลืมบ่ได้ก็คือ ขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆ ค่ะ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม ติดตามเก่าและติดตามใหม่ค่ะ แล้วก็ผู้ยังบ่ทันได้ติดตาม แต่เข้ามาเบิ่งซื่อๆ ก็จินตนาขอให้คุณผู้ชมจงหมานๆ เด้อค่ะ หมานๆ ปังๆ ค่ะ ก็จำชื่อช่องเอาไว้ค่ะ กดหาเอาก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม ถ้ายังบ่ติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่ง ขอให้หมานๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคน สวัสดีค่ะ